อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 13 เรียวกับวิชาสายฟ้า เที่ยงวันต่อมาเรียวก็ตื่นขึ้นมาและเห็นแม่ของเขา เมื่อชินเซเห็นเรียวฟื้นขึ้นมาแล้ว เธอก็รู้สึกดีใจและมีความสุขเป็นอย่างมาก ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงครับ ชินเซส่ายหัวสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้ก็คือลูกชายของเธอปลอดภัยแล้ว ผมหลับไปนานเท่าไหร่ครับ 28 ชั่วโมง ผมหิว ตอนนี้เขารู้สึกหิวมากราวกับจะกินวัวได้ทั้งตัวเลย ชินเซเปิดประตูห้องทำให้ทุกคนที่อยู่ข้างนอกต่างก็พากันยื่นคอเหมือนกับยีราฟ พยายามจะมองดูอัจฉริยะอายุน้อยอย่างเรียว ชินเซเธอปิดประตูอย่างรวดเร็วและเดินฝ่าฝูงชนออกไปข้างนอก หลังจากนั้นสักพักเธอก็กลับมาพร้อมกับโจ๊กและราเมงซึ่งเป็นอาหารโปรดของโฮคาเงะรุ่นที่ 7 เรียวกินโจ๊กเพื่อให้ท้องของเขาอบอุ่น จากนั้นก็กินราเมงร้านอิจิราคุที่ทำโดยเทอุชิในตำนาน ในมังงะไม่ว่าจะเป็นการจู่โจมของโอโรจิมารุหรือการรุกรานของเพนก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งการเปิดร้านอิจิราคุ ราเมงได้ และราเมงหนึ่งชามก็มักจะฟื้นคืนชีวิตให้กับนารูโตะได้เสมอเมื่อเขาอารมณ์ไม่ดี และเจ้าของร้านราเมงร้านนี้ก็มักจะยิ้มให้กับลูกค้าเสมอ พูดตามตรงนะ รสชาติของราเมงอร่อยมาก ในชีวิตที่ผ่านมาเรียวเป็นนักกินตัวยง และในโลกใบนี้เขาก็ยังเป็นนักกินตัวยงเหมือนเดิม เขาได้ลองชิมอาหารในโคโนฮะมาแล้วมากมาย และแน่นอนว่าราเมงร้านอิจิราคุอยู่ใน 5 อันดับแรกในใจของเขา ก๊อกก๊อกข้างนอกห้องพักของเรียวมีคนแออัดอยู่มากมาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเคาะประตูรบกวนชินเซและเรียว ดังนั้นแล้วคนที่จะเคาะประตูห้องต้องเป็นคนรู้จักของพวกเรียวแน่ ชินเซเธอเดินไปเปิดประตูและที่ทางเข้าก็มีเด็กอยู่3คน เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเรียว อาจารย์ยามาชิโร่ขอให้เราเป็นตัวแทนของทั้งชั้นเรียนมาเยี่ยมเพื่อนร่วมชั้นค่ะ หนูชื่อโนฮาระริน สวัสดีครับ ผมชื่ออุจิวะโอบิโตะ สวัสดีครับ ผมชื่อฮาตาเกะคาคาชิ โอ เป็นลูกชายของซาคุโมะกับริโกะเหรอ ชินเซได้รับเชิญไปงานฉลองวันเกิดของคาคาชิ แต่เธอไม่ได้เจอเขามาหลายปีแล้ว เพราะว่าเธออยู่แต่บ้านและเธอไม่ได้พบกับเพื่อนๆของเธอเลย วันนี้เธอได้พบกับลูกชายของเพื่อนของเธอมันจึงทำให้เธอประหลาดใจมาก ครับ คาคาชิพยักหน้าชินเซยิ้มแล้วพาทั้งสามเข้ามาในห้อง คุณป้าพ่อกับแม่ฝากมาบอกว่าขอบคุณมาก คาคาชิพูดจบก็โค้งคำนับด้วยความเคารพต่อหน้าเธอ เรียวต่างหากที่เป็นคนช่วยพ่อของเธอ เธอไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกพ่อของเธอเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ พ่ออาการดีขึ้นมากแล้วครับ พ่อยังได้สอนบทเรียนให้กับตาแก่พวกนั้นในห้องทำงานของโฮคาเงะแล้วด้วย คาคาชิเป็นอัจฉริยะในเวลานี้เขาเป็นเพียงเด็กอายุ4 ขวบ เขาเกือบสูญเสียพ่อไปดังนั้น เขาจึงนิยามคนที่ทำให้เขาหดหู่ใจว่าเป็นคนเลว ขณะที่คาคาชิคุยกับชินเซโอบิโตะก็เดินตรงมาที่เตียงของเรียว เรียวคราวนี้นายได้รับความสนใจจริงๆ นายช่วยชีวิตคุณซาคุโมะไว้นายไปเรียนวิชานินจาแพทย์ที่ไหน แม่ของฉันสอน เรียวไม่สนใจสายตาอิจฉาของโอบิโตะและตอบออกมาเบาๆ นายเก่งจริงๆนะ อาจารย์ยามาชิโร่บอกว่าทักษะทางการแพทย์ของนายเทียบกับทักษะของท่านซึนาเดะได้เลย รินมองเรียวด้วยสายตาที่นับถือ เรียวฉันจะแซงนายกับคาคาชิแน่ โอบิโตะพูดออกมาในขณะที่มองแววตาของรินไปด้วย โอบิโตะ ฉันเชื่อในตัวนายฉันจะสนับสนุนนายเสมอ รินให้กำลังใจเขาเช่นเคย เรียวไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสามคนนี้ เขาแค่สนุกกับการดูในฐานะผู้ชม ชินเซะและคาคาชิคุยกันมาสักพักแล้ว และส่วนใหญ่คาคาชิก็เป็นคนตอบคำถามของชินเซะ นานแล้วที่เรียวไม่ได้เห็นแม่ของเขามีความสุขมากขนาดนี้ คาคาชินายคุยอะไรกับแม่ฉัน ป้าชินเซะถามถึงพ่อแม่ของฉัน จากนั้นเขาก็พยักหน้าและพูดว่าเรียวขอบคุณมาก อย่าพูดอย่างนั้นเราเป็นเพื่อนกัน ทั้งเรียวและคาคาชิไม่ใช่คนช่างพูด หลังจากที่พูดไม่กี่คำพวกเขาก็เงียบ ฉันจะจบการศึกษาต้นปีหน้า อะไรนะ คาคาชิจะจบการศึกษาแล้วเหรอ จริงๆ แล้วโรงเรียนนินจาน่าเบื่อเกินไป และพวกเขาก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายนัก เรื่องนี้เรียวเห็นด้วยกับคาคาชิ เฮ้ พวกแกสองคนอย่าเมินฉันนะ ทั้งสองยังคงเห็นพ้องต้องกันต่อไป โอบิโตะหลุดจากการสนทนาออกไป รินยิ้มแย้มขณะที่มองทั้งสาม ฉันไม่ได้วางแผนที่จะจบการศึกษาในตอนนี้ ฉันต้องจดจ่อกับคาถาสายฟ้า และฉันมีความคิดใหม่เกี่ยวกับคาถาสายฟ้า แต่มันต้องใช้เวลานาน เขาไม่ได้วางแผนที่จะจบการศึกษาก่อนกำหนด ความฝันของเขาไม่ใช่การกลายเป็นนินจาแพทย์ เพราะเขาเรียนมามากพอแล้ว ตอนนี้เขาต้องมีสมาธิในการเรียนรู้คาถาสายฟ้าอันใหม่ ด้วยร่างกายอายุ5 ขวบของเขาในตอนนี้มันมีขีดจำกัดการเติบโตของจักระของเขา ตอนนี้เขาสามารถฝึกฝนโดยใช้สิ่งที่เขามีอยู่เท่านั้น และวิชาของไรคาเงะก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของเขา หนึ่งในวิชาของไรคาเงะนั่นก็คืออาภรณ์สายฟ้า วิชานี้เน้นไปที่การใช้จักรธาตุสายฟ้าห่อหุ้มร่างกายของตัวเอง จนกลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งและสามารถใช้โจมตีได้ในเวลาเดียวกัน แม้ว่ามันจะเป็นวิชาระดับ B แต่ก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยตัวผู้ใช้ ยิ่งจักรธาตุสายฟ้ามากเท่าไหร่ การป้องกันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถกระตุ้นการทำงานของเซลล์ภายในร่างกาย เพื่อเร่งความเร็วให้กับร่างกาย เร่งประสาทสัมผัสและเร่งการรับรู้ อาภรณ์สายฟ้าถูกคิดค้นขึ้นมาโดยไรคาเงะ และเป็นวิชาพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่ถูกใช้โดยไรคาเงะรุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 4 ด้วยความรู้เกี่ยวกับอาภรณ์สายฟ้าเรียวต้องเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นสายฟ้า และเขาสามารถใช้หรือคิดค้นวิชานินจาสายฟ้าขึ้นมาใหม่ได้ด้วยตนเอง การฝึกฝนพันปักษาคือตัวเลือกที่ดีที่สุด ในมังงะพันปักษามันถูกคิดค้นโดยคาคาชิ และเป็นวิชาของเขาเพียงคนเดียว แต่หลังจากสอนให้ซาสึเกะ ซาสึเกะก็คิดค้นพัฒนาขึ้นมาใหม่เช่น พันปักษาเข็มพันปักษาหอกคม พันปักษาลังไหล และยังมีอีกหลายวิชา และคาคาชิยังพัฒนาเป็นตัดสายฟ้า สุนัขล่าสายฟ้าร่างแยกสายฟ้าเป็นต้น เรียวสามารถมองเห็นเส้นทางของเขาได้ และเขาเตรียมที่จะฝึกฝนพันปักษาทันทีเมื่อเขาออกจากโรงพยาบาล เรียวเรียวเรียว รินพูดขึ้นมาเมื่อเห็นเขาเหม่อลอย ขอโทษนะ พวกเราต้องกลับแล้ว อย่างที่รินบอก พวกเราต้องไปแล้ว โอบิโตะพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจ เอาล่ะ คาคาชิริน โอบิโตะแล้วเจอกัน หลังจากอำลากันแล้วทั้งสามคนก็จากไป ร่างกายของเรียวฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี คาคาชิกำลังจะจบการศึกษาก่อนกำหนด มันทำให้เรียวรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก เขาไม่ควรเสียเวลาอยู่ในโรงพยาบาลอีกต่อไป หลังจากปรึกษากับแม่ของเขาแล้ว เขาก็ได้ออกจากโรงพยาบาล จากนั้นเรียวก็เริ่มต้นฝึกฝนพันปักษา เพื่อเป็นก้าวแรกของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก